การแยกตัวประกอบพหุนามโดยการดึงตัวร่วม ตอนนี้เราต้องมารู้จัก พหุนามก่อนว่าพหุนามคืออะไรนะคะพหุนาม ใครรู้จักแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะใครไม่รู้จักมาทำความรู้จักกันก่อน พหุนามเกิดจากเอกนาม เอกนามคืออะไร เอกนามจะเป็นตัวเลขก็ได้5 8 15เป็นตัวเลขก็ได้เป็นตัวแปรก็ได้ x y a b c d ได้หมดนะคะเอกนามเป็นตัวเลขก็ได้เป็นตัวแปรก็ได้เป็นตัวเลขและตัวแปรก็ได้ เป็นตัวเลขและตัวแปรก็ได้เป็นตัวเลขและกับตัวแปรก็ได้ทั้งหมดนี้คือเอกนามนะคะเป็นตัวเลขเฉยๆอย่างเดียวก็เป็นเอกนาม เป็นตัวแปรเฉยๆอย่างเดียวก็เป็นเอกนามเป็นตัวเลขและตัวแปรก็เป็นเอกนามแต่มีข้อแม้ว่า ต้อง ยกกำลัง เป็นบวกเท่านั้น ต้องยกกำลังเป็นบวกเท่านั้นถ้ายกกำลังเป็นลบเมื่อไหร่ตัวนั้นไม่ใช่เอกนามนะคะตัวนั้นไม่ใช่เอกนาม เอกนามทำให้เกิดพหุนาม เอกนามทำให้เกิดพหุนาม พหุนามแสดงว่ามากกว่าหนึ่งนะคะพหุนามมากกว่าหนึ่งเอกคือหนึ่งนะคะพหุนามคือมากกว่าหนึ่งตั้งแต่สองขึ้นไป พหุนามคือการนำเอกนามมาบวกกันนะคะมาบวกมาลบกันได้หมดนะคะพหุนามคือการนำเอกนามมาบวกมาลบมาได้หมดเช่น 5x บวก 8y เดิมเป็นเอกนามกลายเป็นพหุนามและ 2x กำลัง2บวก 6y กำลัง3บวก4 ab กำลัง4กลายเป็นพหุนามแล้วนะคะพหุนามตัวแรกพหุนามตัวแรกมีกี่พจน์ พหุนามตัวแรกตัวนี้มี2พจน์ นะคะอันนี้พจน์ที่1อันนี้พจน์ที่2เวลาครูพูดจะได้นึกออกนะคะพจน์ที่1คือตัวแรกเป็นพจน์ที่1ตัวที่2เป็นพจน์ที่2ตัวนี้มีกี่พจน์1พจน์2พจน์3พจน์นะคะนำมาบวกมาลบกันได้หมดนะคะกลายเป็นพหุนามจากเอกนามกลายเป็นพหุนามนะคะจากเอกนามกลายเป็นพหุนาม อ่านนะ เอกนามอยู่ตัวเดียว อยู่ตัวเดียว จากเอกนามกลายเป็นพหุนามกลายเป็น2กลายเป็น3กลายเป็น4กลายเป็น5ได้หมดนะคะ รู้จักเอกนามรู้จักพหุนามแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมาแยกตัวประกอบแยกตัวประกอบวิธีแรกเราแยกโดยการดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วมนะคะ คราวนี้เราต้องรู้จักก่อนว่าตัวร่วมเป็นอะไร ตัวร่วมเป็นอะไร ตัวร่วมเป็นตัวเลขก็ได้ ตัวร่วมเป็นตัวเลขก็ได้ ตัวร่วมเป็นอะไรได้อีก ตัวร่วมเป็นตัวแปรก็ได้ ตัวแปรคืออะไร ตัวแปรคือตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็นตัวที่เราไม่ทราบค่านะคะ เป็นตัวที่เราไม่ทราบค่า ตัวร่วมเป็นตัวเลขก็ได้ เป็นตัวแปรก็ได้ เป็นทั้ง ตัวเลขและ ตัวแปรก็ได้ ในหนึ่งข้ออาจจะมีทั้งตัวเลขและตัวแปร อาจจะมีแค่ตัวแปรอย่างเดียว อาจจะมีตัวเลขอย่างเดียว หรืออาจจะมีตัวเลขและตัวแปรก็ได้นะคะ ตัวร่วมคือตัวที่อยู่ทุกพจน์ในพหุนามนั้นๆ ที่อยู่ทุกพจน์ในพหุนามนั้นๆ ที่ สามารถ หารแล้วลงตัวทุกพจน์ นำมาหารถ้าเป็นตัวแปร ตัวร่วมคือตัวแปร เอาตัวแปรมาหารทุกพจน์แล้วทุกพจน์ลงตัว ถ้าเป็นตัวเลข มี3พจน์ ตัวเลขก็ต้องอยู่ทั้ง3พจน์และหารแล้วลงตัว ตัวเลขและตัวแปร ต้องอยู่ทุกพจน์ที่โจทย์กำหนด และสามารถนำตัวเลขหรือตัวแปรที่เป็นตัวร่วมมาหารแล้วหารได้ลงตัวนะคะ ต้องหารแล้วลงตัวนะอ่ะดูข้อ1 2บวก 2a 2บวก 2a เราจะมีตัวแปรเป็นตัวเลขหรือตัวร่วมต้องดูก่อนนะคะ เราจะมีตัวแปรเป็นตัวเลขหรือตัวร่วมหรือตัวแปรเป็นตัวร่วม พจน์แรกเป็น2พจน์ที่2เป็น 2a เราเห็นชัดเจนเลย อะไรอยู่ทั้งสองพจน์คะ มี2อยู่ทั้งสองพจน์และ สามารถนำ2มาหารทั้งสองพจน์ได้ลงตัว เพราะฉะนั้นตัวร่วมตัวแรกของเราคือเลข2ตัวแปรล่ะ เรามี a แต่ a พจน์แรกมีไหม พจน์แรกมี a ไหมพจน์แรกไม่มี a พจน์ที่2มีอะไร พจน์ที่2มี a พจน์แรกไม่มี a เพราะฉะนั้น a อยู่แค่พจน์ที่2ตัวเดียว a จึงเป็นตัวร่วมไม่ได้นะคะ เมื่อ a อยู่พจน์ที่2ตัวเดียว a จึงเป็นตัวร่วมไม่ได้ ตัวร่วมของเราในข้อนี้จึงมี2แค่ตัวเดียว อ่ะ หลักในการดึงตัวร่วม เขาบอกว่าดึงตัวร่วมก็คือต้องดึงมันออกมาจากโจทย์ ดึงมันออกมาจากโจทย์ ดึงออกมาเลย ดึงออกมา2เพราะฉะนั้นเมื่อดึง2ออกมาแล้วในวงเล็บเหลืออะไร ยังเหลือ 2a ยังเหลือ2บวก 2a เหมือนเดิมใช่ไหม ไม่ใช่แล้วนะคะเราดึง2ออกมาแล้วการดึงของเราหมายถึงว่าเมื่อเราดึง2ออกมา เมื่อเราดึง2ออกมาหมายความว่าเรานำ2ไปหารทุกพจน์ที่เป็นโจทย์ พจน์แรกหารด้วยอะไร พจน์แรกหารด้วย2พจน์ที่2หารด้วยอะไร พจน์ที่2หารด้วย2วงเล็บแรกขยุ้มแรกนี้เป็นวิธีการคิดนะคะขยุ้มแรกนี้เป็นวิธีการคิด ขยุ้มที่2เป็นคำตอบ เราดึงอะไรมา เราดึง2มา2ต้องอยู่เหมือนเดิมนะคะเราดึง2มา2ต้องอยู่เหมือนเดิมในวงเล็บเหลืออะไร เราเอา2ออกมาเพราะฉะนั้นในวงเล็บ ตัวแรก2ต้องหารด้วย2 2หาร2เหลืออะไรคะ2หาร2เหลือ1เจอบวกใส่บวก 2a หารด้วย2 2หาร2เหลือ1 a หารกับใครได้ไหมไม่ได้เขียนไว้เหมือนเดิม2คูณ1บวก 1a 2คูณ1บวก 1a แปลกๆไหมแปลกๆไหมคะเราแปลกๆที่อะไรเราแปลกๆที่ 1a โดยปกติเราไม่นิยมเขียนเลข1ข้างหน้าถูกไหมคะเรานิยมเขียน a ตัวเดียว ถ้าเรามี a เขียนอยู่เฉยๆยืนอยู่เฉยๆคนเดียวหมายความว่าใน a ที่เรายืนเฉยๆอยู่คนนี้อยู่ตรงเดียวคนนี้ เรามี1ยืนเป็นเพื่อนเสมอ นะคะเรามี1ยืนเป็นเพื่อนเสมอแต่ ไม่นิยมเขียนแสดงให้เห็นไม่นิยมเขียนแสดงให้เห็น A ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ A มี1ยืนเป็นเพื่อนเสมอ เราจะเริ่มเขียนตัวแรกตัวเลขที่เลข2เลข3เลข4เลข5ขึ้นไป อ่ะได้คำตอบแล้วเอ๊ะฉันแยกตัวประกอบถูกหรือเปล่านะ ฉันแยกถูกไม่ถูกเช็คคำตอบโดยการเมื่อกี้เราเอา2ออกมาโดยการหารเห็นไหมคะเอา2มาหาร เราจะเช็คคำตอบยังไงเราก็เช็คคำตอบโดยการเอา2เข้าไปคูณ เช็คคำตอบโดยการเอา2เข้าไปคูณ2คูณ1ได้2เจอบวกใส่บวก2คูณอะไรต่อ2คูณ a ต่อเป็น 2a ได้2บวก 2a เหมือนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาไหม เหมือนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาไหมเท่ากันไหมถ้าเท่ากันแสดงว่าเราแยกตัวประกอบถูกต้องนะคะถ้าเท่ากันแสดงว่าเราแยกตัวประกอบถูกต้องอ่ะข้อ2 3บวก 6a 3บวก 6x ขอโทษจ้ะ3บวก 6x 3บวก 6x มีตัวแปรไหม คนแรกมีตัวแปรไหม คนที่สองมีตัวแปรคนแรกไม่มีเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีตัวแปรเป็นตัวร่วมแน่นอน มีอะไรเป็นตัวร่วมระหว่าง3กับ6 ถ้าเราเลือกระหว่าง3กับ6เราเลือกอะไรดี หลักในการเลือกก็คือต้องเป็นตัวที่สามารถหารทุกตัวในข้อนี้ได้ลงตัว3หาร6ลงตัวไหม3หาร6ลงตัวไหม3หาร6ลงตัว3หาร6ได้2แต่6หาร3ลงตัวไหม6หาร3คือ3เป็นตัวตั้ง หารด้วย6กับ6หารด้วย3อะไรลงตัว ลงตัวคือ3เป็นตัวหาร6เป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นตัวร่วมของเราในข้อนี้คือเลขอะไร ตัวร่วมของเราในข้อนี้คือเลข3เพราะ3สามารถหาร6ได้ลงตัววิธีสังเกตนะคะวิธีสังเกต ถ้าเป็นเลข ในระบบเดียวกันที่สามารถหารกันได้ลงตัวเลขตัวน้อยจะเป็นตัวร่วมเลขตัวมากจะไม่ค่อยเป็นตัวร่วมเพราะตัวมากไม่สามารถหารใครได้ลงตัวนะคะ อ่ะข้อนี้ครู เอา3เป็นตัวร่วม ในวงเล็บเหลืออะไร เอา3ในออกมาเป็นตัวร่วมในวงเล็บเราเหลืออะไร เหลือ3เฉยๆใช่ไหมไม่ใช่นะคะ3ต้องทำไม3ต้องหารด้วย3บวกด้วย 6x หารด้วยใครเหมือนเดิม หารด้วย3เหมือนเดิมเท่ากับ จะตอบแล้ว3เป็นตัวร่วมต้องอยู่เหมือนเดิม ในวงเล็บเราเหลืออะไร3หาร3เหลือ1ใส่1เจอบวกใส่บวก 6x หารด้วย3 3 1 3 3 2 6เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งเหลือ 2x 3คูณ1บวก 2x นะคะ3คูณ1บวก 2x อ่ะ ข้อ3ต่อนะคะข้อ3ต่อนะ a กำลังสองบวก ab a กำลังสองบวก ab ตัวเลขมีไหมข้อนี้ ไม่มีตัวเลขเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัวร่วมของเราไม่เป็นตัวเลขแน่นอนตัวร่วมของเราต้องเป็นตัวอักษรระหว่าง a กับ b ระหว่าง a กับ b a เป็นตัวร่วมได้ไหมวิธีสังเกตมี a อยู่ทั้งพจน์ที่1และพจน์ที่2เพราะฉะนั้น a เป็นตัวร่วมได้ b เป็นตัวร่วมได้ไหม มี b อยู่ตัวเดียวตัวหน้ามี b ไหมพจน์แรกมี b ไหมพจน์แรกไม่มี b มี b อยู่ในพจน์ที่2เพราะฉะนั้นตัด b ทิ้งไปตัด b ทิ้งไปตัวร่วมเราเหลือ a ตัวเดียวแต่ ตัวร่วมเราเหลือ a ตัวเดียวแต่ในข้อของเราเรามี a กำลังสอง กับ a กำลังอะไรคะเขียนเฉยๆ a กำลังหนึ่งนะคะ a กำลังสองกับ a กำลังหนึ่ง 1นิยมเขียนไหม1ไม่นิยมเขียนตัดทิ้งไปเรามี a กำลังสองกับ a กำลังหนึ่ง เราจะเลือกตัวไหนดี เลือกตัวที่สามารถไปหารได้ลงตัว เลือกตัวที่สามารถไปหารได้ลงตัวระหว่าง a กำลังหนึ่งกับ a กำลังสองตัวที่สามารถหารทุกพจน์ได้ลงตัวคือ a กำลังหนึ่ง นะคะคือ a กำลังหนึ่งเพราะ ตัวน้อยจะหารตัวมากได้ลงตัวนะคะ a ยกกำลังน้อยจะหาร a ยกกำลังมากได้ลงตัวเพราะฉะนั้นในตัวร่วมที่เป็นตัวแปรเราจะเลือก เลข เราจะเลือกตัวแปรที่ยกกำลังน้อยที่สุดเป็นตัวร่วม ดังนั้นระหว่าง a กำลังสองกับ a กำลังหนึ่งตัวร่วมของเราก็คือ a กำลังหนึ่ง คือ a กำลังหนึ่งนะ a ข้างในเป็นอะไร ข้างในเป็น a กำลังสองต้องทำไมคะ ต้องหารด้วย a บวก ab ต้องหารด้วยอะไร ก็ต้องหารด้วย a เพราะตัวร่วมของเราคือ a กำลังหนึ่ง เท่ากับ a อยู่เหมือนเดิม a อยู่เหมือนเดิม a กำลังสองหารด้วย a กำลังหนึ่ง a กำลังสองหารด้วย a กำลังหนึ่ง เลขยกกำลังหารกันเห็นไหมคะเลขยกกำลังหารกันจะหารกันได้เมื่อมีฐานทำไมกัน มีฐานเหมือนกันฐานเป็น a เหมือนกัน เลขยกกำลังฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันเรามี a กำลังสองกับ a กำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นหารกันกลายเป็น a กำลังสอง ลบหนึ่ง อันนี้ a กำลังหนึ่งนะคะหารกันเห็นไหม กลายเป็น a กำลังสองลบหนึ่ง a กำลังสองลบหนึ่งเหลืออะไรเหลือ a กำลังหนึ่งเหลือ a กำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นในวงเล็บตัวแรกของเราเหลืออะไรคะ เหลือ a a กำลังสองหารด้วย a กำลังหนึ่งเจอบวกใส่บวก a กำลังหนึ่งหารด้วย a กำลังหนึ่ง a กำลังหนึ่งหารด้วย a กำลังหนึ่งก็คือ a ยกกำลังหนึ่งลบหนึ่ง a ยกกำลังหนึ่งลบหนึ่งเท่ากับ a ยกกำลังศูนย์ เท่ากับ a ยกกำลังศูนย์ตัวเลขทุกตัวตัวแปรทุกตัว ยกเว้นศูนย์นะคะยกเว้นศูนย์ถ้า ยกกำลังศูนย์แล้วทุกตัวมีค่าเท่ากับหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้น a กำลังหนึ่งหารด้วย a กำลังหนึ่งเหลืออะไรคะ เหลือหนึ่ง หนึ่งคูณ b ได้ b หนึ่งคูณ b ได้ b เช็คคำตอบซิไม่ค่อยแน่ใจเลยทำไมตัวเลขมันแปลกๆ a คูณ a คูณเข้ามา a คูณ a เป็น a ยกกำลังสอง a คูณ b คูณกันไม่ได้ก็เขียนคู่กันเป็น ab นะคะได้เหมือนโจทย์ไหมถ้าได้เหมือนโจทย์แสดงว่าเราแยกตัวประกอบถูกต้อง อ่ะข้อ4ข้อ4 a กำลัง3บวก a กำลัง2 b บวก ac a กำลัง3บวก a กำลัง2 b บวก ac ตัวเลขไม่มีเลย ตัดตัวเลขทิ้งไป เรามี a กำลังอะไรบ้าง a กำลัง3 a กำลัง2 a กำลัง1ไม่เขียนอะไรคือ a กำลัง1นะคะจะเป็นตัวร่วมได้ต้องเป็นตัวแปรที่ยกกำลังน้อยที่สุด ยกกำลังน้อยที่สุดของเราในข้อนี้คือ a กำลังอะไร คือ a กำลัง1อ่ะได้ตัวแปรแล้วได้ตัวร่วมแล้วตัวร่วมคือ a ยกกำลัง1วงเล็บ ในวงเล็บเป็นอะไร a กำลัง3หารด้วย a กำลัง1บวก a กำลัง2 b หารด้วยอะไร หารด้วย a กำลัง1บวก ac หารด้วยใคร หารด้วย a ตอบเท่าไหร่ ตอบเท่าไหร่ a ตัวร่วมของเรายังไงก็ต้องมีนะคะตัวร่วมของเรายังไงก็ต้องมี a กำลัง3หารด้วย a กำลัง1เห็นไหมคะ a กำลัง3หารด้วย a กำลัง1เท่ากับ a กำลัง3ลบ1 a กำลัง3ลบ1เหลือ a กำลัง2อ่ะ ตัวแรกได้ a กำลัง2เจอบวกใส่บวก อันนี้หมดไปนะคะอันนี้หมดไปนะเหลือ a กำลัง2ต่อไป a กำลัง2หารด้วย a กำลัง1 a กำลัง2หารด้วย a กำลัง1เท่ากับ a ยกกำลัง2ลบ1เท่ากับ a กำลัง1 a กำลัง1เขียนเฉยๆอ้าวแล้ว b ล่ะ มีใครมาตัดด้วยไหม b ทำอะไรกับใครไม่ได้เลย นะคะ b ทำอะไรกับใครไม่ได้เลยทำอะไรกับใครไม่ได้เลยก็ต้องเขียนไว้เฉยๆตามมาทุกครั้ง ตามมาทุกครั้งนะคะอ่ะ AC หารด้วย A ก็คือ A กำลัง1หารด้วย A กำลัง1เท่ากับ A กำลัง1ลบ1คือ A กำลัง0 A ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับอะไร A กำลัง0มีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นตรงนี้บวกด้วยอะไรคะ1 c 1 c 1นิยมเขียนไหม1ไม่นิยมเขียนก็เลยเหลือ c ตัวเดียว ก็เลยเหลือ c ตัวเดียว ใครไม่ทันถามนะคะ ครูหนูไม่ทันทำไมได้เท่านี้ยกมือถามมานะคะเดี๋ยวครูอธิบายซ้ำให้ใหม่ได้ อ่ะมีอีก3ข้อนะคะมีอีก3ข้อน่าจะทัน ข้อ5ข้อ5มีตัวเลขเห็นตัวเลขไหมคะ ตัวเลขมี6มี9มี15ตัวแปรมี a กำลังสองมี a กำลังสามมี a กำลังสี่ อะไรเห็นง่ายที่สุด อะไรเป็นตัวแปรตัวเลขของเป็นตัวร่วมตัวแรกของเราเลย a กำลังอะไรคะ a กำลังสอง a กำลังสองตัวเลขล่ะ ตัวเลขเรามี6มี9มี15มีตัวร่วมไหมตัวร่วมคืออะไรตัวร่วมคือเลขในกลุ่มนี้ เลขในกลุ่มนี้ที่มีตัวเลขใดๆก็แล้วแต่สามารถ หารตัวเลขทั้ง3ตัวนี้ได้ลงตัว มีเลขอะไรหารทั้ง3ตัวนี้ได้ลงตัว6 9 15เลขที่สามารถหารทั้ง3ตัวนี้ได้ลงตัวเรียกเลขตัวนั้นว่าตัวร่วมนะคะเลขที่หารทั้ง3ตัวนี้ได้ลงตัวก็คือเลขอะไรคะ เลข3 3หาร6ได้ไหม3 2 6 3หาร9ได้ไหม3หาร9ได้3 3 9 3หาร15ได้ไหม3หาร5ได้3หาร15ได้5ครั้งเพราะฉะนั้นตัวร่วมของ6 9 15ก็คือเลข3นะคะก็คือเลข3เลข3คืออะไรคือเลขที่สามารถหาร6หาร9หาร15ได้ลงตัวถ้าเราเรียนผ่านมาในม.ต้นเราจะเรียก3ว่า ตัวประกอบร่วม ตัวประกอบคืออะไรคือตัวที่สามารถหารเลขที่โจทย์กำหนดได้ที่โจทย์กำหนดให้ได้ลงตัว6 9 15มีตัวประกอบร่วมคือเลข3เพราะฉะนั้นเลข3จึงเป็นตัวร่วมของเราในข้อนี้นะคะเลข3จึงเป็นตัวร่วมของเราในข้อนี้ทำไมถึงเป็น3เพราะ3สามารถหาร6หาร9หาร15ได้ลงตัว ในวงเล็บคืออะไร ในวงเล็บคือ 6a กำลังสองหารด้วยอะไร หารด้วย 3a กำลังสอง บวก 9a กำลังสามหารด้วยอะไร หารด้วย 3a กำลังสอง ลบด้วยอะไร ลบด้วย 15a กำลังสี่หารด้วยอะไรคะ หารด้วย 3a กำลังสอง 3a กำลังสองมาจากไหนมาจากตัวร่วมนะคะตัวร่วมที่สามารถหารทุกพจน์ที่อยู่ในโจทย์ได้ลงตัว เอาหาร เท่ากับ 3a กำลังสองอยู่เหมือนเดิม 3a กำลังสองอยู่เหมือนเดิมในวงเล็บเหลืออะไร3 1 3 3 2 6เหลือ2 a กำลังสองหารด้วย a กำลังสอง a กำลังสองหารด้วย a กำลังสองก็คือ a กำลังสองลบ2เท่ากับ a กำลังศูนย์มีค่าเท่ากับอะไร มีค่าเท่ากับ1ไม่ต้องเขียน มีค่าเท่ากับ1ไม่ต้องเขียนบวก3 1 3 3 3 9 3 1 3 3 3 9 a กำลังสาม หารด้วย a กำลังสองเท่ากับ a กำลังสามลบ2เหลือ a กำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นข้าง3เป็นอะไร ข้าง3เป็น a ลบ3 1 3 3 5 15 a กำลังสี่ หารด้วย a กำลังสองคือ a กำลังสี่ลบ2เท่ากับอะไร เท่ากับ a กำลังสองเพราะฉะนั้นได้ 5 a กำลังอะไรคะ 5a กำลังสอง 5a กำลังสองตรงไหนไม่ทันถามนะคะ ตรงไหนไม่ทันถามนะอ่ะข้อ6ต่อ ข้อ6 10x กำลังสี่ 15x กำลังสองลบ 25x กำลังหก เห็นปุ๊บต้องตอบได้ทันทีตัวเลขตัวร่วมตัวแรกของเราคือ x x กำลังอะไรมีกำลังสี่กำลังสองกำลังหก x ที่เป็นตัวร่วมได้คือ x กำลังสอง ตัวเลขล่ะเช็คตัวเลขสิตัวเลขมี10มี15มี25มีเลขที่หารทั้ง3ตัวได้ลงตัวมีไหม เลขที่หารทั้ง3ตัวได้ลงตัวคือเลขอะไร เลข5 5เป็นตัวประกอบร่วมของ10 15และ25เพราะฉะนั้น5จึงเป็นตัวร่วมของ ข้อนี้ด้วย5จึงเป็นตัวร่วมของข้อนี้ด้วยอ่ะ ได้ตัวร่วมคือ5แล้ว 5x กำลังสอง ในวงเล็บเป็นอะไร ในวงเล็บเป็น 10x กำลังสี่ หารด้วย 5x กำลังสอง ในวงเล็บเป็นเดี๋ยวนะคะ 10x กำลังสี่หารด้วย 5x กำลังสองบวก 15x กำลังสองหารด้วย 5x กำลังสอง ลบ 25x กำลังหกหารด้วย 5x กำลังสองเท่ากับ ตัวแรกต้องเขียนได้เลยคือ 5x กำลังสอง5 1 5 5 2 10ในวงเล็บคือ2 x กำลัง4หารด้วย x กำลังสองเหลือ x กำลังสอง x กำลัง4หารด้วย x กำลังสองเหลือ x กำลังสองเจอบวกใส่บวก5 1 5 5 3 15 x กำลังสองหารด้วย x กำลังสองเหลืออะไรคะ เหลือ1เฉยๆเพราะฉะนั้น1เฉยๆก็ไม่ต้องเขียน ลบ5 1 5 5 5 25ลบ5 x กำลัง6หารด้วย x กำลังสองเท่ากับ x กำลัง6ลบ2เหลือ x กำลัง4เหลือ x กำลัง4ทันนะคะ ทันนะเพราะฉะนั้นข้อ6ตอบ 5x กำลังสองคูณ 2x กำลัง3บวก3ลบ 5x กำลัง4ข้อ7ข้อสุดท้าย ตัวเลข ยังไม่ต้องดูตัวแปรก่อนตัวแปรเห็นชัดเป๊ะเลย เห็นไหมคะมี x กำลังสอง y y x กำลังสอง y กำลังสอง x กำลังห้า y กำลังหก x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่ง ตัวแปรจะเป็นตัวร่วมได้ต้องเป็นตัวแปรที่ยกกำลังน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นยกกำลังหนึ่งทั้งคู่ ยกกำลังหนึ่งทั้งคู่ตัวเลขมีอะไร มี15หน้า x กำลังห้าหน้า x กำลังหกที่ยืนอยู่เพียง2ตัวมีตัวเลขมาเป็นเพื่อนไหม มีไหมคะ มีตัวเลขมาเป็นเพื่อนเลขของมันก็คือเลขอะไร เลข1ตัวสุดท้ายคือเลข10มีตัวร่วมไหมเลขที่สามารถหารตัวเลขทั้ง3ได้ลงตัวคือเลขอะไรคะ มีไงครูเลขอะไร เลข1มีประโยชน์ไหมคะ15หารด้วย1ก็คือ1 10หารด้วย1ก็คือ1ไม่มีประโยชน์เลยเพราะฉะนั้นตัวร่วมในข้อนี้ที่เป็นตัวเลขมีไหม มีไหมคะ ไม่มีอะไรหาร15มี5หารได้ลงตัว10มี5หารได้ลงตัวแต่5หาร1ลงตัวไหม หาร1ไม่ลงตัวเพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นตัวร่วมได้ไหม เป็นตัวร่วมไม่ได้นะคะถ้าเป็นตัวร่วมแล้วต้องหารทั้ง3พจน์ต้องหารให้ได้ทั้ง3พจน์ลงตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีตัวร่วมที่เป็นตัวเลขนะคะมีตัวร่วมที่เป็นตัวอักษรแค่นั้นวงเล็บ 15 x กำลังสอง y กำลังสองหารด้วยอะไร หารด้วย x y ลบ x กำลังห้า y กำลังหกหารด้วย x y บวก 10xy หารด้วย xy 10xy หารด้วย xy 15 ไม่มีใครหารอยู่เหมือนเดิม x กำลังสอง หารด้วย x กำลังหนึ่ง ก็คือ x กำลังสองลบหนึ่งเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ x 15x y กำลังสอง หารด้วย y กำลังหนึ่งเหลืออะไร เหลือ y กำลังหนึ่งลบ x กำลังห้าหารด้วย x กำลังหนึ่งเหลือ x กำลังสี่ y กำลังหก หารด้วย y กำลังหนึ่งเหลือ y กำลังห้า บวก10อยู่เหมือนเดิม x หาร x เหลือ1 y หาร y เหลือ1เพราะฉะนั้นพจน์สุดท้ายเหลืออะไรตัวเดียว เหลือ10ตัวเดียว เหลือ10ตัวเดียว มีใครไม่เข้าใจไหมคะ7ข้อการแยกตัวประกอบโดยการดึงตัวร่วม การแยกตัวประกอบโดยการดึงตัวร่วมตัวร่วมของเราเป็นอะไร